แล้วก็ไปเที่ยวก็ทำพาสปอร์ตหายก็เจอ
โอ
อ๋อโอ้ขนลุก
บนกับอ้งค์ปู่
ที่ขึ้นบนนี่นะเนาะ
อืม
ใช่แล้วก็
โอ้การไปต่างประเทศถ้าพาสปอร์ตหายเนี่ยมัน
อืมนั่นแหละ
มันเหมือนกับ
แกก็เลยยกมือแกก็เลยยกมือ
เอาชีวิตไปทิ้งเลยนะเราทำอะไรไม่ได้
แม่นใช่ใช่
สาธุถึงองค์ปู่ก็เจอเลย
อุ้ยขนลุกเลย
อ๋
อืม
อืม
อ
แล้วต่อมาน่ะ สามีแกผ่าตัดเส้นเลือดน่ะ
อืม
ในสมองตีบน่ะคิดว่าจะไม่รอดแล้ว
อ่าอ่าอ่า อืม
แต่คราวนี้ก็นึกถึงองค์ปู่ก็เลยผ่าตัดก็ ปลอดภัย
ครับ
อืม
อืม
นี่แหละ ที่แกได้มา
เท่ากับว่าสามอย่างเลยสามเรื่องเลยที่ขอพรไว้
ใช่ แล้วก็น้องก็ได้เป็นคุณครูด้วยนะ
เอ
อ๋อ
บนไว้น่ะ
า
ก็เลยได้ประสบ
อ๋อโอ้เรื่องที่
โอ้โ
ผลสำเร็จหลาย
สี่แล้วอ่ะ
หเรื่องอันนี้เรื่องที่สี่แล้ว
อย่าง
อื
ใช่หลายเรื่อง
ม ครับ
ประสบผลสำเร็จแกก็เลยมาแก้บน
ครับ
ค่ะ
นางรำห้าสิบเก้านางรำ
ครับผมอ่าก็แสดงความยินดีเนาะเนาะ
นะนี่แหละ
ใจกับเพื่อน
สาเหตุที่รำห้าสิบเก้านะ
นี่คือความ คือว่า
ที่เพิ่นขอสำเร็จ
ห้าสิบเก้านางรำคืออายุเพื่อนเหรอ
ความสำเร็จในสิ่งที่มุ่งหวังจากพรที่ขอด้วยแรงศรัทธา
ไม่แกบนไว้แล้วก็ไข่สองพันฟอง
ได้บนเอาไว้เนาะ
ไอเราก็คิดว่าเป็นอายุเพื่อนนะ
ใช่ ไม่ไม่
อืมไม่ก็ก็มาจากการบน
แกได้บนไว้
อืม
ไข่สองสองพันฟอง
ที่ที่ล่าสุดนี่ก็คือแกได้ขายคอนโดด้วย
อืม
ขายคอนโดอีก
เรื่องที่ห้าแล้ว สี่ห้าอย่าง
เอา ห้าอย่าง
อืมยอดยอด
พาสปอร์ตหาเจอ
อืม
อะไรอีกอย่างหนึ่ง
อืม
ผ่าตัดก็หายแล้วก็ขอพร
ผ่าตัดก็หาย ก็ลูกสาวก็ติดสอบครูก็ติด
สอบครูก็ติด
อืมโอ้
พาสปอร์ตต่างประเทศแล้วก็แหวน
โอ้โห
แหวนเพชรก็เจอ
เพชรอีก
แหวนเพชรก็เจอ
ห้าเรื่อง
โอ้โหมีหน้าแบบท่านนึงแบบมาแบบจัดใหญ่เลยวันนี้
จัดชุดใหญ่ให้
จัดชุดใหญ่
แอน
เก็บไปได้ ค่ะ เออ ย่าอาชีมาอยู่นี่ก็ไม่ได้กินในนั่นละดิเห็ดอะ ไม่ได้ได้สั่งเห็ดละโงกเลยเด้ มาอยู่ที่แล้วก็เลยไม่ได้ไลฟ์สดขายอะไรเลย ก่อนได้สั่งเห็ดละโงกเออใช่ นี่แหละได้สั่งเห็ดเชียงใหม่ อ๋อ ค่อยนี่แหละ กระเป๋ามั่ง หมวกมั่งทุกอย่าง เออผ้าคลุม
ผ้าคลุมไหล่
เออกระเป๋าตังค์นี่คนข้างๆนี่กระเป๋าตังค์ใช้อยู่ยังชอบอยู่เลย
เนอะ จ้า
ยายต้องลนก้นมันอืมยายต้องลนก้นมัน โอ้ย ปูเนาะปูเปื้อนแล้วเนี่ย มีลำทุกวันนะย่าชี
ค่ะมีอยู่ค่ะเมื่อวานก็ลำ
เออ
ถ้าปักไม่ได้ก็ขึ้นข้างบน
ปักตรงนี้เลยเนาะ
ได้ได้เลยค่ะ
ค่ะ
ก็จะง่ายกว่า
ก็ออกมาเนี่ย
อ่ะเราไหว้พร้อมกันเลยค่ะ นะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมินา สักกาเรนะ ชยชยปาริจิตนาคราช มหาลาภังปสิทธิเมนะมะนาโค อริยเมตไตโย โพธิสัตโตนะโมพุทธายะ อิมินา สักกาเรนะชยชยปาริจิตนาคราช มหาลาภังปสิทธิเมนะมะนาโค อริยเมตไตโย โพธิสัตโตนะโมพุทธายะ อิมินา สักกาเรนะชยชยปาริจิตนาคราช มหาลาภังปสิทธิเมนะมะนาโค อริยเมตไตโย โพธิสัตโตนะโมพุทธายะ
อ่ะอธิษฐานเลยค่ะ อันอันเลยจ้ะอันนี้ นี่นะคะตามสัญญาที่ได้บนกับองค์พ่อปู่ไว้แล้ว ก็ขอให้องค์พ่อปู่จง รับรู้รับทราบประทานพรให้ครอบครัวพี่ที่ จงมี การ จงมีแต่ความสุขความเจริญอย่าเจ็บอย่าจน ทั้งหน้าที่การงานการเงินก็ขอให้ลื่นไหลเรื่องสุขภาพก็ขอให้แข็งแรง ขอให้โชคดีตลอดปีตลอดไป ขอให้องค์ปู่ประทานพรที่ครอบครัวที่พันนิชาด้วยเถิด สาธุสาธุ
เนี่ยอัน
แล้วแล้วแล้วจุดธูปแล้วเราไปปักตรงนั้นจุดไหน
ที่ ที่รององค์ปู่อันที่สามเนี่ยอธิษฐานได้หนูเป็นไอ้นี่หนูนะเนี่ย
จะจุดธูปจุดธูปไปปักผลไม้ของไหว้เรา
อันไหน อ๋อมั่งหมวกมั่งทุกอย่างเออผ้าคลุม
ผ้าคาน ผ้าคาน ผ้าคลุมไหล่
เออกระเป๋าตังค์นี่คนข้างๆมีกระเป๋าตังค์ใช้อยู่ยังชอบอยู่เลยชอบ
อ๋อ เลอ จ้า
ยายต้องลนก้นมันอ่ายายต้องลนก้นมัน โอ้ย ปู่เนาะปู่เพื่อนแล้วเนี่ย มีลำทุกวันไหมย่าที่
ค่ะมีอยู่ค่ะเมื่อวานก็รำ
เออ
ถ้าปักไม่ได้ก็ขึ้นข้างบน
เราปักตรงนี้เลยเนาะ
ได้ได้เลยค่ะ
อธิษฐานค่ะ
จะง่ายง่าย
อ่ะเราไหว้พร้อมกันเลยค่ะ นะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมินา สักกาเรนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราช มหาลาภังปสิทธิเมนะมะนาโค อริยเมตไตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ อิมินา สักกาเรนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราช มหาลาภังปสิทธิเมนะมะนาโค อริยเมตไตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ อิมินา สักกาเรนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราช มหาลาภังปสิทธิเมนะมะนาโค อริยเมตไตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ
อ่ะอธิษฐานเลยค่ะ อันนี้อันนี้ไว้จ้ะ อันนี้ทำตามสัญญาที่ได้บนกับองค์พ่อปู่ไว้แล้วก็ขอให้องค์พ่อปู่จง รับรู้รับทราบประทานพรให้ครอบครัวคุณพี่ จงมีแต่ความ กันนิชามีที่ชาจงมีแต่ความสุขความเจริญเรื่องศัตรูอย่าเจ็บอย่าจน ทั้งหน้าที่การงานการเงินก็ขอให้ลื่นไหลเรื่องสุขภาพก็ขอให้แข็งแรง ขอให้โชคดีตลอดปีตลอดไป ขอให้องค์ปู่ประทานพรให้ครอบครัวที่พันนิชาด้วยเถิด
สาธุ
สาธุ
เนี่ยอัน
แล้วแล้วเราจุดธูปแล้วเราไปปักตรงนะถูกไหม
ที่ ที่รององค์ปู่อันที่สามเนี่ยอธิษฐานได้หนูเป็นไอ้นี่หนูนั่นน่ะ
เราคือ
อันไหน
จุดธูปไปปักผลไม้ของไหว้เรา
อ๋อเหรอ
อ่ะจุดธูป